นักเรียนดูคอลัมน์ F เดี๋ยวคุณครูทำแถบสีเหลืองไว้จะได้เห็น เห็นแถบสีเหลืองไหมจ๊ะ นักเรียนตั้งใจดูนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะ ตั้งใจดูเสียงจะได้ไม่รบกวนเพื่อน งั้นเอางี้เราค่อยๆดูไปทีละเลขนะ อ่ะ มองเห็นไหม
เห็น
อ่ะนักเรียนเรามาเริ่มเรียนกัน เวลาที่จะคำนวณ ถ้าสมมุติว่าเรียนคณิตศาสตร์ เราต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ถูกไหมคะ ถึงจะคำนวณได้ถูกต้องไหมจำได้ปะเนี่ย
ถูกครับ
อ่ะทีนี้ในโปรแกรมเหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่เขียนประโยคสัญลักษณ์นะ เวลาที่เราจะคำนวณในโปรแกรม Excel สิ่งที่สำคัญเวลาจะคำนวณในโปรแกรม Excel ก็คือเครื่องหมายอะไรรู้ไหม
เครื่องหมาย
เดามาสิเดาถูกเดี๋ยวบวกคะแนนให้ด้วยอ่ะ ใจดี
เครื่องหมายครับ
ไอ้นี่คือ
ที่ ครับ
ไม่ใช่เครื่องหมายบวกไม่ใช่สิ เครื่องหมายอะไร
เครื่องหมายครับ เครื่องหมายลบ เครื่องหมายหารครับ
<laughs> ไม่ใช่ครูเฉลย
หมาย ดอกจันครับลบเครื่องหมายคูณ
เฉลยแล้วเฉลยแล้ว
เครื่องหมายอันนี้ค่ะที่มันแบบ
เครื่องหมายเท่ากับไม่เป็นไรครูเฉลยแล้ว
สาร
ว่าเราจะบวกลบคูณหารเราก็จะต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่เขียนเครื่องหมายเท่ากับโปรแกรมมันก็จะไม่คำนวณให้เรา เวลาที่เราจะเริ่มคำนวณนะคะ สมมุติว่าคุณครูจะให้เลข 74 บวกกับ19 ถ้าสมมุติว่าเราเขียน ตอนที่เราเขียนในคณิตศาสตร์เราก็จะเขียน 74 แล้วก็เครื่องหมายบวก แล้วก็ 19 เลยถูกต้องไหมคะ ถูกต้องทำมือโอเคก็ได้ ไม่ต้องเปิดไมค์ อ่ะ พอเสร็จแล้ว แต่ถ้าเป็นในโปรแกรม Excel เวลาที่เราเขียน นักเรียนต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ อ่ะ คุณครูเขียนให้ดู เราก็ต้องอ้างอิงก่อนว่า 74 เนี่ยอยู่เซลล์อะไร อ่ะ หนูเปิดไมค์ตอบคุณครู 74 อยู่เซลล์อะไรคะ ชื่อเซลล์อะไร
เซล ซีครับ
C อะไร เรียกให้ครบ อ่ะ C2
ครับ
อ่ะคุณค
ครับแถวสองค่ะ
รูพิมพ์ C2 ให้นักเรียนสังเกตดูว่า C2 ขึ้นเป็นตัวอักษรสีอะไรคะ
สีฟ้า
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 สีฟ้า เสร็จแล้วนักเรียนดูนะ เวลาที่เราพิมพ์อ้างอิง ก็คืออ้างอิงเซลล์ไหน มันจะมีกรอบสีน้ำเงินไปขึ้นที่เซลล์นั้น เห็นไหม เราตั้งใจจะเลือกเลข 74 ถูกไหมคะ เราก็เลยพิมพ์ตัวเลขอ้างอิงไปว่า C2 มันก็ไปขึ้นกรอบที่ 74 สังเกตนะ ต่อไปเราจะบวกด้วยตัวเลขอะไรคะ เราจะบวกด้วยตัวเลขอะไร
ครูครับผมฟังครูไม่รู้เรื่องครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง แป๊บหนึ่ง
ครับ ผมฟังรู้เรื่องนะครับครู
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะครู
นักเรียน
ครูครับมันมีเสียงลมพัดอะครับ
แป๊บหนึ่ง นักเรียนมีใครเปิดพัดลมอยู่ไหมลูก ถ้าใครที่เปิดพัดลมอยู่หนูไม่ต้องเปิดไมค์นะ
ไม่มีครับ ไม่มี นั่งอยู่ใกล้แล้วลมแล้วนะครู แต่ไม่ได้เปิดไมค์ครับ
ตอนนี้ได้ยินเสียงยังคะ
ได้ยินแล้วคร
ได้ยิน
ับ
ได้ยินแล้ว ทีนี้เวลาที่เราจะบวกเราก็เขียนเครื่องหมายบวกลงไปเลยแบบนี้ ถ้าเป็นในโปรแกรม Excel เสร็จแล้ว 19 อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ 19 อยู่เซลล์มีชื่อว่าอะไร
D2
เราก็พิมพ์ว่า D2 ดู
D2 ครับ 2 ครับ
นักเรียนดูว่า D2 เป็นตัวสีอะไร
D2 แดงครับ
สีแดง แล้วมันไปขึ้นกรอบสีแดงที่ตัวเลขอะไร
2 9
มันไปขึ้นกรอบสีแดงที่ตัวเลข 19 ใช่ตัวเลขที่เราต้องการจะเลือกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ เวลาที่เราคำนวณแล้ว เราก็กดปุ่ม Enter Enter ในโปรแกรม เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่า 74 บวกกับ 19 ได้เป็นคำตอบเท่าไหร่ นักเรียนลองคำนวณในกระดาษซิว่าได้เท่าไหร่ ตั้งแบบคณิตศาสตร์ลองคำนวณให้คุณครูซิ 74 บวก 19 ได้เท่าไหร่
ครูครับหนูได้ยินเสียงแล้ว
นักเรียนลองบวกเลขในกระดาษซิ 74 บวก 19 ได้เท่าไหร่
3
ได้เท่าไหร่นะ
ได้93 ครับ
ได้ 93เดี๋ยวดูว่าโปรแกรมจะคิดได้เหมือนหนูหรือเปล่า
83 93ครับ
93
3
93
โอเคโปรแกรมตอบเหมือนหนูไหม อันนี้คือส่วนที่ใช้สูตรเมื่อกี้นี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าจะลบก่อนจะคำนวณก่อนจะให้โปรแกรมคำนวณเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายอะไรคะ
ครับ เท่ากับ
คุณครูก็พิมพ์เท่ากับ
เท่ากับครับ
คุณครูจะให้47ลบกับ25คุณครูต้องพิมพ์ว่ายังไงคะเท่ากับอะไร
ต้องพิมพ์ C
เลขอะไรกับเลขอะไร
3
47 47
C 3
D 3แล้วก็
C 3ค่ะ
ลบกับอะไร
4 3
ลบกับ C 3เสร็จแล้วทำไงต่อ
3
กดปุ่มอะไร
Enter
Enter ถ้าเป็นคีย์บอร์ดจะ
Enter ค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูคูณถ้าให้41คูณกับ25ตรงนี้นะ41คูณกับ25ตรงนี้นะคะคุณครูเริ่มต้นพิมพ์ด้วยตัวพิมพ์อะไรอันดับแรกก่อนจะคำนวณคุณครูบอกว่าให้พิมพ์เครื่องหมายอะไร
เท่ากับครับ
เท่ากับ
เท่ากับ
41อยู่ในเซลล์ชื่อเซลล์ว่าอะไรคะ
C 4ครับ C 4ค่ะ
C 4คูณใช้เครื่องหมายอะไรเอ่ย
กากบาทครับ
ดอกจันในโปรแกรมจะใช้ดอกจันอันนี้โปรแกรมกับตอนเรียนคณิตศาสตร์ไม่เหมือนกันถ้าเป็นในโปรแกรมใช้อะไรนะ ใช้อะไร
บ้านใครฝนตกอ่ะ
ใช้ดอกจันครับ
ใช้ดอกจันเสร็จแล้ว25อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ
D4 ครับ D4 ครับ
D4 เราก็พิมพ์ D4 เป็น
D4 ครับ
ผมไม่ทันครับ
กรอบ ธีรพัฒน์ไม่ทันหรอ
ใช่ครับ D4 ค่ะ
นักเรียนเริ่มใหม่เพื่อนไม่ทันคุณครูขอเริ่มใหม่นะเรียนพร้อมๆกันนะคะ เวลาทุกครั้งเราจะเริ่มคำนวณเราจะใช้เครื่องหมายอะไรก่อนอันดับแรก
เท่ากับครับ
เครื่องหมายเท่ากับเสร็จแล้วคุณครูต้องการเอาตัวเลข41คูณกับ25เราก็ดูก่อนว่าเลข41อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไร เลข41อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ
C3 ครับ
C
C4 ครับ
C อะไรแน่เอาไง
C4 ครับ
C4 คูณ ถ้าเป็นในคณิตศาสตร์ตอนเรียนวิชาคณิตศาสตร์เครื่องหมายคูณจะเป็นกากบาทถูกไหมคะ
ดอกจันครับ
ฟังก่อนสิคุณครูพูดถึงตอนเรียนคณิตศาสตร์จะเป็นเครื่องหมายกากบาทถูกต้องไหมคะ
ครับ
แต่พอใช้ในโปรแกรม Excel เราใช้อะไรแทนกากบาท ใช้อะไรแทน
X ครับ
ใช้ดอกจันค่ะ ก็คุณครูให้จดไปแล้วไง ถ้าในโปรแกรม Excel เครื่องหมายคูณในคณิตศาสตร์ที่เป็นกากบาทจะเป็นเครื่องหมายดอกอะไร
ครับ ครูแหลกครับครูแหลก
ดอกจัน ดอกจัน ต่อไปคูณกับ 25
ใช้ดอกจันครับ
25 อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ
ดอกจันครับ ดอกจัน
โอเค พิมพ์ดอกจันไปแล้ว นักเรียน 25 อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ D อะไร
จัน
D อะไร นักเรียน 25 อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ
D4 ค่ะ D4
D4 เสร็จแล้ว
D4
เดี๋ยวแล้ว เสร็จแล้วเราก็กดอะไรต่อ
D4 ครับเซลล์ D4
คุณครูพิมพ์แล้ว D4 เสร็จแล้วคุณครูกดอะไรต่อ
กดดอกจัน
Enter
กด Enter ค่ะ ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย 1,000 เท่าไหร่
1,025
1,025
1,025 ต่อไปหารข้อสุดท้ายแล้ว เราจะพิมพ์หารเราเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายอะไร เวลาจะคำนวณทุกครั้งเครื่องหมายอะไรคะ
เท่ากับ
เครื่องหมายเท่ากับเก่งมาก
เท่ากับ
นักเรียนให้ 98 หารกับ 42 คุณครูพิมพ์เท่ากับแล้วพิมพ์อะไรต่อคะ พิมพ์อะไรต่อ
4 5 4 5
C อะไรเร็ว
4 5ครับ
C 5 เครื่องหมายหาร เครื่องหมายหารคุณครูบอกว่าให้เป็นตัวอะไร slash หรือว่าอะไรคะ ทับ
ครับ
แล้วก็ 42 อยู่เซลล์อะไรคะ
ความมั่นคง
นักเรียน 42 อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ บอกคุณครูหน่อย
D5 ครับ
D5
ที่หลุดครับ
เสร็จแล้วกดอะไรต่อ
Enter ครับ
Enter
Enter
ได้2จุดเท่าไหร่เนี่ย
จุด
3 3
โอ้ 3เยอะเลยใช่ไหม
333
3 3 3 3 3
ข้อสุดท้ายแล้วนักเรียนข้อสุดท้ายใช้เครื่องหมายอะไรดี
1 2 3 5
นักเรียนบวกลบคูณหารข้อสุดท้ายใช้เครื่องหมายอะไรดีคะ
บวก
บวกเอาอะไรบวกกัน
หารครับ
อ่ะ
98 กับ4
เอาเป็นหารละกัน
ค่ะ
นักเรียนเอาเป็นหารละกันนะ
98กับบวก40ครับ 4ทับค่ะ ให้ใช้เครื่องหมายทับค่ะ
ใช้เครื่องหมายทับคุณครูพิมพ์ C อะไรเอ่ย100 C อะไร
4 6
C6
4 6 ครับ
แล้วก็ ทับถูกไหม
ข้อ6ครับ
แล้วก็อะไร 36
คะของหนูมันไม่ขึ้นค่ะว่าครูกด C6 เอ้ย
ขึ้นยัง
ข้อ6 อะค่ะเอ้ยข้อ5ค่ะ
มันขึ้นยังว่าคุณครู
ทำไมของผมขึ้นนะครับ
มันแล้วแต่เครื่องลูกมันแล้วแต่เครื่อง
ครูกด ครูกดเท่ากับแล้วครูก็กด C6 อ่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้คุณครูกด C6 อยู่ก็จะให้100หาร36คุณครูใส่ทับแล้วคุณครูถามว่า36อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ
ใช่ครูใส่ทับแล้ว
นักเรียนหนูไม่ต้องเถียงกันมันขึ้นอยู่กับความดีเลย์ของอินเทอร์เน็ตบางทีหนึ่ง
โทรศัพท์แหลกหรือเปล่า
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
มาแล้วค่ะ
โอเคอ่ะมาแล้วนักเรียนอินเทอร์เน็ตแต่ละคนมันเร็วไม่เท่ากันหนูอย่าไปว่าเพื่อนไม่ดีค่ะ อ่ะ
ไม่ว่า
นะ
ที่ดีหน่อย
โอเคโอเคอ่ะ36อ่ะฟังก่อนคุณครูถามว่า36อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรคะ นักเรียน36อยู่เซลล์ที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย
เจ้า D6 ครับ
D6 โอ้ยเก่งมาก
C6
อันดับสุดท้ายกดอะไรอันดับสุดท้ายกดอะไร
Enter ครับ
เก่งมาก อ่ะงานวันนี้
ลบ ค่ะ Enter ค่ะ
Enter แล้วได้เห็นคำตอบยัง
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วอ่ะนักเรียนวันนี้งานมีแค่นี้ ทบทวนก่อนที่จะเดี๋ยวคุณครูให้คุณครูเปิดใบงานไหมหรือไม่ต้อง
สั่งใบงานครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ครับ
ต้องครู
โอเคเปิด
ไม่ต้อง
คุณครูตัดสินใจให้เดี๋ยวคุณครูเปิดนักเรียนสิ่งที่สำคัญเวลาคำนวณในโปรแกรม Excel ต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายอะไรคะ
เท่ากับเท่ากับครับ
เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งถ้าเครื่องหมายคูณในโปรแกรม Excel จะใช้เป็นอะไรแทนกากบาทตอบสิ
เครื่องหมายดอกจันค่ะ
เครื่องหมายดอกจันแล้วเครื่องหมายหารในโปรแกรม Excel เราจะใช้อะไรคะ ทับโอเคเก่งมากงั้นวันนี้มาดูใบงานแล้วนะเรื่องนี้มีใครไม่เข้าใจไหมคะ
ไม่เลย
มีใครไม่เข้าใจถามนะ โอเคไม่ถามคุณครูเปิดใบงานแล้วนะคะ หาใบงานก่อนเนื่องจากวันนี้เป็นวันลอยกระทงคุณครูก็เลยมีรูปกระทงให้ด้วยสวยปะ
โอ้โห
โอเค
ได้ข่าวเลยอ่ะ
อะไรนะ
โอ้ ทำรูปเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
ค่ะทำเหมือนเดิมทำในช่องเหมือนเดิม
ครูหลุดนะครับ เนี่ย
ครูขา
ค่ะ
ครูต้องเขียนอันนี้ไหมอ่ะ เขียนกับ
อ่ะยกตัวอย่างเมื่อกี้คุณครูนักเรียนก็ไปดูว่า37อยู่ในเซลล์ชื่อว่าอะไร อยู่เซลล์ชื่ออะไรเนี่ยอ่ะ มองเห็นปะ
F3 ครับ
F3 อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนคำนวณในนี้นักเรียนก็ เวลาจะคำนวณต้องเท่ากับก่อนถูกไหม นักเรียนก็พิมพ์เท่ากับ F3 เสร็จแล้วเขาให้บวกถูกไหมคะ นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายบวกลงไป14นักเรียนก็มาหาว่า14อยู่ในเซลล์ชื่อว่าอะไรอ่ะนักเรียนลองหา14
F2 ครับ
14
F2
14นะ
M2
อ่ะ M2 นักเรียนก็เขียนว่าบวก M2 แค่นี้เสร็จแล้วข้อหนึ่งโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ้าวงานวันนี้มีแค่
โอเคครับ โอเคครับ
4 ข้อ โอเค
โอเคครับไม่ต้องเสียเวลาคิดเหล็กเลย
อ่ะเข้าใจงานแล้วนะ
ครูส่งงาน เลยครับ
ส่งงานเลยค่ะ
ได้ โอเค
ไปทำ
งั้นนักเรียนกดออกได้เลยเดี๋ยวคุณครูไปส่งใบงานให้ค่ะ
โอเคค่ะ
จ้า
บอกว่าไม่คิด